สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมา ฝึกฝีมืองานตะไบกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมารู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เราจะใช้ในการฝึกปฏิบัติในวันนี้นะครับ อ้าว โอเค อันดับแรกเรามารู้จักกันเลย นี่มันคือแปรงขนอ่อนนะครับ แปรงขนอ่อนก็มีไว้นะครับ เอาไว้ปัดเศษนะครับ ผงตะไบที่มันหล่นตามโต๊ะงานนะครับ ตามบนปากกา อันดับที่2นะครับ แปรงทองเหลือง ซึ่งแปรงทองเหลืองมีความแข็งนะครับ ก็เอาไว้ปัดเศษผงตะไบบนหน้าตะไบนะครับ ไม่ให้มันเกาะ ติดตรงหน้า ตะไบนะครับ ตัวต่อไปนะฮะ เราเรียกว่าตะไบ 6 นิ้ว นะมีขนาดความยาวแค่ 6 นิ้วเอง ก็เอาไว้ใช้ตะไบ สำหรับหน้าตัดของชิ้นงานที่เล็กๆนะครับ อีกอันนึง นี่เราเรียกว่าตะไบ 12 นิ้ว ตะไบตัวนี้ก็เอาไว้ตะไบพื้นที่หน้าตัด ของชิ้นงานที่มันใหญ่ๆนะครับ เอาไว้เปิดผิวชิ้นงาน นะ โซนนี้นะครับที่แยกออกมาก็จะมีแผ่นรองวางอยู่ มันก็คืออุปกรณ์เครื่องมือวัดนะครับ ทำไมเราต้องวางบนแผ่นยางล่ะ ก็คือแยกออกจากอุปกรณ์เครื่องมือตัดนั่นเอง ตัวแรกที่เราจะดู นี่คือ vernier caliper vernier caliper นี่ก็เอาไว้วัดความยาว วัดความกว้าง วัดความสูงของชิ้นงานที่เรากำลังทำงานได้นะครับ เวลาใช้แล้วก็วางบนแผ่นยางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อีกตัวหนึ่ง เราเรียกว่าฉากเครื่องมือกลนะครับ ซึ่งฉากตัวนี้เป็นลักษณะของฉากคมมีด ที่ของมันก็คือเอาไว้วัดขนาดความระนาบ วัดมุมฉากของชิ้นงานที่เราตะไบนั่นเองนะแต่ว่าเราจะต้องระมัดระวังตรงคมตรงสันตรงนี้วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและไม่ทำร่วงทำหล่นนะครับ ในขณะเดียวกันที่เราทำงานเราจะต้องวางเครื่องไม้เครื่องมือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ จัดวางให้เป็น ให้อยู่บนผิวโต๊ะงานนะครับ อย่าให้เลยขอบโต๊ะออกมามันอาจจะทำให้ หล่นใส่เท้าเราได้นะครับ ตรงขอบเนี่ย นะฮะ ส่วนอุปกรณ์เครื่องมือวัดแน่นอนครับ เราจะต้องวางบนแผ่นยางเพื่ออะไรเอ่ย เพราะว่าโต๊ะงานของเรานะฮะ อาจจะมีผงตะไบหรือผงเศษเหล็กเนี่ยฝังลงไปในเนื้อไม้ เวลาเราวางอุปกรณ์เครื่องมือวัดต่างๆ มันก็อาจจะทำให้เกิดการสึกหรอของอุปกรณ์ได้ แก้ง่ายครับ เราก็เอาแผ่นยางที่สะอาดนะครับ เอามาวางรองมันไว้ ตัวนี้ครับ เราเรียกว่าแบบงานนะครับ ที่เราจะต้องทำการฝึกตะไบเนี่ย เราจะต้องมีแบบงานเนี่ย ติดโต๊ะไว้ตลอดเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เราหลงนะครับ ในการตะไบนั่นเอง นี่ก็เป็นชิ้นงานครับ ชิ้นงานที่เราจะตะไบมันก็คือก้อนเหล็กที่มีน้ำหนักมากๆเหล็กตัวนี้ผ่านการรีดร้อนมาซึ่งเป็นเหล็กที่เราจะต้องผลิต โดยการดูแบบงานนะครับ นะตะไบให้ได้ขนาดชิ้นงานนะครับ เอาสำหรับวิธีการเลือกโต๊ะตะไบที่เหมาะสมกับการทำงานนะครับ เราก็จะมีข้อที่เราจะต้องพิจารณาวิธีการ ไม่ยากเลยมาดูนะฮะ ให้เรายืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะปากกานะครับ จากนั้นให้เรายกแขนขึ้นมา แขนของเราเนี่ยมันจะต้องระนาบกับพื้นนะครับซึ่งให้ ตัวข้อศอกกับตัวแขนเนี่ยให้มันตั้งฉากกันแล้วก็ดูระยะนะครับจากปากปากกาจนถึงท้องแขนเนี่ย ให้มีความสูงนะครับตั้งแต่50มิลลิเมตรจนถึง80มิลลิเมตรเนี่ยก็ถือว่าจะเหมาะสมในการทำงาน นะถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นเราจะต้องมีวิธีการอื่นนะครับ คราวนี้ ถ้าเราเลือกโต๊ะตะไบแล้วเราไปเจอโต๊ะตะไบที่มันเตี้ยเกินไป ซึ่ง ถ้าเราลองยกแขนขึ้นมาแล้วตรงปากปากกาแขนของเราเนี่ยโอ้โหมันสูงเกินไป อย่างนี้มันห่างกันเกินไม่ดีเลยฮะ เราก็จะต้องหาแท่นมาลองตรงปากกาของชิ้นงานของเราเนี่ยให้มันสูงขึ้นอย่างเช่นตัวนี้มาดูกันเลย เห็นไหมครับมันจะมีแท่นรองปากกาของเรา นะให้สูงขึ้นมาเห็นไหมครับ จากพื้นเนี่ยแทนที่ปากกาของเราจะวางอยู่บนโต๊ะนะก็จะทำให้ปากกาของเราสูงขึ้นมาก็จะทำให้ระยะ ของปากปากกากับแขนเนี่ยพอดีกันเลย เอาแต่ถ้าเกิดเราเจอโต๊ะปากกาที่สูงเกินไปหรือไม่ตัวของเราก็อาจจะ มีส่วนสูงที่ เตี้ยเกินไปนะครับจนทำให้ปากปากกากับแขนเนี่ยนะครับเกือบจะชิดกันเลยวิธีการยังไงครับ เราก็จะต้องหาแท่นนะครับเพื่อจะมาลอง ตรงไหนล่ะครับ ลองตรงเท้าเราไงครับ ก็ทำให้ตัวเราสูงขึ้น นะเพื่อจะให้แขนละของเราเนี่ย สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับมาดูกันเลยนี่ไง เราก็ไปหาแท่นนะครับเพื่อที่จะเอามาลองพื้น จากนั้นเราก็ขึ้นไปเหยียบข้างบนนะครับแล้วก็เช็คดูว่า แขนของเรากับปากปากกาเนี่ยมันอยู่ในระยะ50มิลลิเมตรถึง80มิลลิเมตรหรือเปล่า แค่นี้ก็เป็นวิธีการแล้วครับนักเรียนทุกคนครับก่อนที่เราจะเข้าสู่การตะไบที่ถูกต้องนะครับ สิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือการยืน ท่าตะไบเนี่ยสำคัญมากนะ มันทำให้เราไม่ปวดเมื่อยนะครับอันดับแรกเลยไปหยิบตะไบมา จากนั้นไปยืนหน้าโต๊ะปากกาครับ สังเกตปลายเท้าซ้ายของเรานะครับ นะฮะให้อยู่ตรง แขนหมุนของปากกาที่มันหย่อนลงมาเนี่ย พอยืนเสร็จปุ๊บให้ดูว่า เยื้องๆกับตัวปากกานิดนึง นะเยื้องออกไปทางซ้าย นิดเดียวนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ก้าวเท้าขวาออกมา ยืนให้พอดี นะครับอยู่ระหว่างหัวไหล่ ดูข้อศอกของเราด้วยครับข้อศอกเห็นไหม ข้อศอกของเรากับแขนเนี่ยจะต้องตรงกับ ตรงส่วนของตะไบ นะครับ ระยะของเท้าที่เราก้าวไป นะต้องอยู่ห่างกันพอดีพอดียืนให้สบาย เวลาเราเริ่มตะไบเนี่ยเราจะใช้หลักการการโน้มตัวไปข้างหน้าขาหลังของเราจะตึงนะครับ ส่วน หัวเข่าด้านซ้ายของเรา นะก็จะหย่อนลงเป็นลักษณะของ การเคลื่อนที่ นะแขนของเรากับตัวตะไบเนี่ยก็ต้องตรงกันนะ สังเกตได้จากอาจารย์กำลังสาธิตอยู่ในขณะที่เราเคลื่อนที่นะครับเราก็จะโน้มตัวไปข้างหน้า นะครับออกแขนในการ เลื่อนตะไบไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนเราก็จะต้องจับตะไบให้ถูกต้องการจับตะไบให้ถูกต้องก็จะทำให้เราไม่ปวดมือไม่ปวดแขนนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับใช้ปลายด้ามตะไบให้วางอยู่บนอุ้งมือของเราเอง นะจากนั้นให้บิดข้อมือนะครับ บิดข้อมือ ให้นิ้วชี้ของเรา อยู่ในแนวของตะไบหัวแม่มือของเราอยู่ด้านบนนะครับ จับตะไบในลักษณะนี้เวลาจับตะไบแล้วมันจะกระชับมือนะทำให้เราไม่ปวดแขนไม่ปวดมือนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจับตะไบแบบผิดๆนะครับสังเกตได้จากข้อมือของเราเห็นไหม จับแบบนี้เหมือนกับเราจับดาบจับมีดนะครับเวลาเราจับตะไบมาตะไบ ข้อมือของเราก็จะบิดตามไปด้วย การจับแบบนี้เป็นการจับแบบผิดธรรมชาตินะครับ เราจะต้องใช้แรงที่ออกจากอุ้งมือ เพื่อที่จะดันตะไบออกไปข้างหน้า นะครับถ้าเราจับแบบเมื่อกี้เนี่ยรับรองครับมือของเราจะพองเป็นลูกน้ำขึ้นเลยแถมยังปวดแขนอีกต่างหาก <laughs> ไปต่อกันเลยมาถึงตอนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเริ่มตะไบได้แล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะก็จับชิ้นงานเข้ามา ชิ้นงานเป็นเหล็กนะครับ จับด้วยปากกาจับชิ้นงานหมุนปากกาออกมา จับชิ้นงานเข้าไปเลย ในลักษณะของการจับชิ้นงานนะครับเราจะต้องดูลักษณะของชิ้นงานเนี่ยให้มันโผล่พ้นปากปากกาขึ้นมาประมาณสัก10 มิลลิเมตร จากนั้นยืนให้ถูกต้องนะครับตามที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ วางตะไบให้ถูกต้องจากนั้นดันตะไบไปข้างหน้าครับ ลักษณะนี้จะเป็นการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องสังเกตได้จาก หัวเข่าซ้าย จะมีการย่อยืดย่อยืดนะครับ ลักษณะของแขนขวาและแขนซ้ายนะช่วยกันผลักนะครับทำ step เป็น4 step ลักษณะของ step ก็คือย่อดัน ยืด ถอย แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตได้จาก ขาขวาของเราจะตึงอยู่ตลอดเวลาเลย ที่ต้องตึงเพราะว่าจะต้องยันพื้นไว้นะครับ ให้ตัวของเรามั่นคง เวลาดันลงไปนะครับ ในการดันตะไบไปข้างหน้า อย่าดัน แล้วก็ถอยแบบยกนะครับ การดันไปข้างหน้าจะต้องถอยออกมาโดยที่ตะไบยังวางอยู่บนชิ้นงานอยู่เลย เพราะอะไรเอ่ย เพราะในลักษณะของการตะไบ เมื่อเราดันไปข้างหน้าแล้วเนี่ย ถ้าเรายกตะไบขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้การวางตะไบอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ระนาบ ที่ถูกต้องแล้ว ชิ้นงานของเราก็จะ นูนกลาง หรือว่าอาจจะเว้าก็ได้นะครับ จากนั้นก็ดูตะไบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ลักษณะของการตะไบ ถ้าชิ้นงานของเรามีพื้นที่หน้าตัดที่มันกว้าง เราก็จะต้องมีการ ฉลับของตะไบในการถอยฉลับนะครับ หลังจากที่เราเลิกปฏิบัติงาน หรือเราตะไบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ เก็บทำความสะอาด บริเวณพื้นที่ที่เรารับผิดชอบ หรือบริเวณโต๊ะตะไบที่เราทำงานนะครับ ขั้นตอนแรกถอดชิ้นงานออกจากปากกาก่อนเลย จากนั้นใช้แปรงปัดเศษ ผงตะไบที่ติดอยู่บนผิวชิ้นงานออกเล็กน้อย วางชิ้นงานไว้ เสร็จแล้วมาดูนี่ครับ โอ้โห ผงตะไบเต็มปากกาเต็มไปหมดเลย ปัดเศษทิ้งไปครับ โดยการปัดเศษก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในการปัดเศษอย่าปัดแรงมากเกินไป รวมถึงอย่าใช้ปากเป่าเข้าไปนะครับ และที่สำคัญ โอ้โห ในปากกาเนี่ย มันจะมีซอกอยู่ข้างในครับ ให้เราหมุนปากกาออกไปกว้างๆเลย จากนั้นก็ใช้แปรงขนอ่อนเนี่ย ปัดเศษด้านในออกให้หมดเลยนะครับ ปัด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 ออกไปแบบนี้ปัดหมดแล้วทำยังไงต่อล่ะ บริเวณพื้นที่ที่เป็นปากปากกานะครับ เวลาเราสัมผัสมันเยอะๆ แน่นอนครับ มันเป็น สนิมแน่นอนเลย เราก็จะต้องทาน้ำมันกันสนิม วิธีการทาน้ำมันกันสนิมครับ เราก็จะใช้เศษผ้าชิ้นเล็กๆก็พอ ไม่ต้องชิ้นใหญ่นะครับ ถ้าเรานำเศษผ้าชิ้นใหญ่ไปเนี่ย มันก็จะดูดซับน้ำมันไปหมดเลยอะแล้วมันจะเหลือน้ำมันให้เราทากันสนิมได้ยังไง เทน้ำมันลงผ้าไปเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ทาบริเวณที่เป็นพื้นที่ที่เราทำงานอยู่ก็โซนปากปากกาชิ้นจับชิ้นงาน หรือบริเวณที่ไม่ได้ทาสีนั่นเอง จุดไหนที่ไม่ได้ทาสีนะครับ เราก็ทามาให้หมดเลยกันสนิมไว้ พรุ่งนี้มาทำงานต่อจะได้ทำงานแบบสบายใจนะครับ โอ้ยังไม่พอ ทาไปอีกหน่อย แขนหมุนของเราก็ไม่ได้ทาสีนะครับ ก็ต้องทาให้เรียบร้อย ทาทาทาไปให้ทั่วเลยนะครับ แต่การทานี้เราทาแค่เคลือบนะครับ ไม่ให้อากาศมันมาโดนกับผิวชิ้นงานโดยตรง หรือผิวของปากกาโดยตรงนั่นเองนะเพื่อกันสนิมไม่ให้เกิดเป็นออกไซด์นะครับ แต่อย่าทาเยิ้มเกินไป ถ้าทาเยิ้มเกินไปพรุ่งนี้เรามาทำงานต่อเนี่ยเลอะมือของเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลย หลังจากที่เราทาน้ำมันกันสนิมเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องหมุนปากกาเนี่ยนะครับ เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยการหมุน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 ไปนะครับ เลื่อนไป แต่อย่าให้ปากปากกามันแนบชิดกันนะครับ ให้เหลือช่องว่างระหว่างปากปากกาทั้งสองด้าน ถ้าเกิดเราอัดแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ ลักษณะของปากปากกาที่บีบอัดอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้เกลียวเนี่ยที่เลื่อนเคลื่อนที่มาเนี่ยนะครับ รับแรงอยู่ตลอดเวลาเลย วิธีการเราก็แค่หมุนคลายออกไปนะครับ ให้ปากปากกาห่างกันประมาณสัก10 มิลลิเมตร หรือเอานิ้วชี้ของเราเนี่ยลอดได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดตรงบริเวณปากกาจับชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนของชิ้นงานของเรานะครับ มันก็เป็นเหล็กเช่นเดียวกัน หลังจากที่เราทำการตะไบนะครับ เราก็ต้องทาน้ำมันกันสนิมด้วยนะ เพื่อป้องกันไม่ให้ชิ้นงานของเราเป็นสนิมนั่นเอง วิธีการทาก็ทาคล้ายๆกับปากปากกาแหละครับ ก็นำน้ำมันที่เราเศษผ้าชิ้นเดิมน่ะเทน้ำมันลงในเศษผ้าแล้วก็เช็ดบริเวณที่เราตะไบนะครับ ด้านอื่นที่เราไม่ได้ตะไบเนี่ยเราก็ไม่ต้องทาก็ได้นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วก็ทาน้ำมันกันสนิมที่ชิ้นงานของเรานะครับ เราก็จะต้องมาทำความสะอาดตะไบของเราด้วย วิธีการเราก็จะใช้แปรงทองเหลืองขัดเข้าไปนะครับ ตามร่องฟันของตะไบนะครับ การขัดนั้นจะต้องขัดแบบเฉียงๆตามฟันของตะไบ แต่ถ้าเกิดเราขัดแบบตรงๆ ถ้าขัดแบบตรงๆมันก็จะไม่สามารถที่จะปัดเศษออกไปได้หมดนะครับ เราจะต้องขัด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 ให้อยู่ในลักษณะของเฉียงๆตามร่องฟันตะไบนะ ขัดด้านเดียวไม่พอครับ ขัดทั้งสองด้านเลยหลังจากขัดเสร็จแล้วก็วางอุปกรณ์ให้เป็นเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เก็บอุปกรณ์เข้าโต๊ะตะไบนะครับ วิธีการเก็บก็วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนกับวางอยู่บนโต๊ะนั่นเอง เรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ การเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็จะบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของความเป็นช่างนั่นเอง นะครับ ลักษณะของการวางตะไบก็จะต้องไม่วางซ้อนกัน เพราะอะไร เมื่อตะไบสัมผัสกันมันก็จะทำให้เกิดการสึกหรอของฟันตะไบนั่นเอง ส่วนเครื่องมือวัดครับ เราก็จะต้องเช็ดทำความสะอาด โดยใช้เศษผ้าที่สะอาดสะอาดเช็ดทำความสะอาดบริเวณเครื่องมือวัดทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากคมมีดหรือเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ ขัดให้สะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็วางอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้อง ทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ที่เรา ทำการตะไบ อันดับแรกมาทำความสะอาดบนโต๊ะก่อนเลย โดยการใช้แปรงขนอ่อนครับ ปัดเศษบนโต๊ะปากกาที่เป็นพื้นไม้ ปัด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 ไปอย่างนี้เลยครับ ปัดให้มันลงไปข้างล่าง แต่ต้องใช้ความระมัดระวังเนื่องจาก ในพื้นที่ปฏิบัติงานของเราอาจจะมีลมพัดมานะครับ เมื่อปัดไปแล้วอาจจะกระเด็นเข้าตาต้องระมัดระวังด้วยนะ น้ำมันกันสนิมครับ เราก็จะต้องเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ บริเวณพื้นที่ที่เราตะไบ ส่วนพื้นเราก็จะต้องทำความสะอาด โดยการใช้ไม้กวาดเนี่ยมากวาดพื้น ให้สะอาดเลยนะครับ ไปเอาไม้กวาดกัน เมื่อได้ไม้กวาดมาแล้ว กวาดทำความสะอาดบริเวณที่ทำเลยครับ กวาดเสร็จแล้ว เลิกแถวกันเถอะ บ๊ายบาย